มุกเสี่ยวจีบสาว
สวัสดีครับน้องโสไปไหนมาครับ
ไปหาหมอมาเจ้า
อ้ายก็ไปหาหมอมาหนา
ไปตรวจอะหยังเจ้า
ไปตรวจเลือดไม่มีอะไรแต่ตรวจหัวใจทำไมมีแต่เธอ
แหวะ
วันนี้แดดแหงเนาะ
แม่นเจ้า
แดดร้อนที่แยงตาแต่เธอมองมามันแยงใจ
แหวะ
พอท้องฟ้าเหรอเล็กขนาดเลย
ว่าไปเลยท้องฟ้ากว้างใหญ่จะตาย
ท้องฟ้ามันเล็กมากๆเขียนคำว่ารักเธอยังไม่พอเลย
แหวะ
แล้วน้องโสจะไปไหนต่อครับ
ว่าจะไปซื้อแก้วน้ำเจ้า
ที่บ้านเธอมีแก้วกี่ใบเราจะได้เทใจให้หมดเลย
เปลี่ยนเป็นเทเบียร์ได้ก่อเจ้า
ได้เลยครับ
หน้าอ้ายนี่ก็พอยังผีบ้าเนาะเจ้า
อาจจะดูไม่เต็มบาทแต่ความรักมีให้ไม่ขาดนะจะบอกให้
แหวะ
อ้ายใครไปแอวแต้แต้
แอวไหนเจ้า
ไปแอวพ่ออยากพักตีเข้าไปตักพ่ออยากคบ
แหวะ
เอ๊ะที่นี่ที่ไหนเหรอครับใช่ที่รักหรือเปล่า
แหวะใครหากก็เสียดายหมูกระทะ
กินหมูกระทะจะเจอเนื้อย่างแต่ถ้าเธอมาอยู่ข้างๆจะเจอเนื้อคู่นะจ๊ะ
แหวะ
แล้วน้องพอหน้าอ้ายเนี่ยอย่างอะ
ก็พ่อบดายเนี่ย
มองหน้าแล้วไม่ว่าอะไรระวังจะเป็นลูกสะใภ้แม่เรานะ
แหวะ
น้องชอบกินไก่กอ
ชอบอยู่เจ้า
กินไก่ระวังเป็นเก๊าแต่ถ้ากินเราระวังจะเป็นแฟน
แหวะ
ขอเฟซน้องโสได้ก็ครับ
จะแอดมาเป็นเปี้ยนกาเจ้า
ขี้เกียจแอดไปเป็นเพื่อนแล้วขอแอดไปเป็นแฟนเลยได้ไหม
แหวะ
จ้องมือถือแล้วตาเบลอแต่ถ้าจ้องเธอแล้วจะได้เบอร์หรือเปล่า
เอาเบอร์เกิบไปก่อนบ่
เปลี่ยนเป็นเบอร์ห้องได้ก่อ
แหวะ
แล้วน้องมักชาบูก่อ
มักกะเจ้าของชอบน้องเลย
ถ้าชาบูมันบูดมากินแกงขี้หูดตัวอ้ายเน้อ
กินคนเดียวเต๊อะน้องตึงบ่มักถ้าอยากจะฮักน้องมักชาบู
กินคนเดียวเตออ้ายมักแคบหมูอันว่าชาบูสู้ลู่บ่ได้
อันลาบอันลู่มันลำตรงไหนแสบต้องแสบไส้ไหลลงหูขี้
แล้วชาบูโลบาลำบาดีสู้แกงผักจีเข้าจีบ่ได้ชาบูมันแปงบ่ดีต่อใจสู้ของกินเมียงบ่ได้ดีต่อใจแต่แต่
อ้ายนี่น้อหน้าก็เมียงยังมามักของกินเมียงเมียงแหม
ก็อ้ายมักจีอีถ้าน้องมักชาบูเฮาก็เลิกกันเหียเตอะ
เออนั่นแล้วน้องไปเป็นแฟนอ้ายเมื่อใดนี่
ไปไหนก็ไปเตอะปะ
บ่จีบต่อละกา
ไปจีบน้องก่อยหอยสาบดีกว่า